โอเค
กราบสวัสดีครับผมกินข้าวบ้านเพื่อนครับ วันนี้เรามาไกลถึง
มหาสารคาม
มหาสารคามนะครับผมก็ คงเป็นใครไปไม่ได้ นะครับนอกจากคุณโอ่ง เลวานแล้วก็กระมังมะโอ่ง
ครับ
จานโอ่ง จานโอ่ง ไอช่วงคุณอะไรนะเลวานสร้างบ้าน เลวานสร้างบ้านนะครับก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้ มีสปอนเซอร์ก็ไปเข้าเขาซะ นะครับผม
หลังนี้ป่ะที่โดนโกงไปเยอะ
โดนโกงไปหกเจ็ดแสนเนี่ยเนี่ย คุณโอ่งสวัสดีเพื่อนผมหน่อย
ๆโอ้ยดังไปอีกเอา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 
คนดังเลยเนอะคุณป้าทำไงได้อ่ะ
นี่
<laughs> วันนี้เราได้กินอะไรอ่ะ
หมกปลาดุก
ฮะ
หมกปลาดุก
มกปลาดุก
หมกใส่ใบตอง
ใส่ใบตอง
คุณไปขึ้นซับนะผมจะพูดอีสานแล้ว
ได้โอ้โหลำบาก
อ่าอ่า
หมกปลาดุกใส่ใบตองคนอีสานแม่เขาเห็นนั่งกินนี่เขาเน้นผักเน้นอย่าง
กูอีกแยะ เน้นผักเน้นอะไร
เออ แต่ก่อนเวลาเขาทำหมกเนี่ยอ่ะติดไทยอีก
กัน เฮ้ยอย่าไปไทยสิ
ไปติดกลางติด
นี่
ติดกลางอย่าไปติด
กลาง
เห็นปะใบตองกล้วยเขาเอาน้ำเนี่ยสวนไผ่ผู้ใดอยู่ข้างบ้านเขาเขาเอาหมดได้หมด
แอคสิ ได้หมด ได้หมด
เพิ่นบ่มีแพงบ่มีอย่างไรว่าจะขอเพิ่นนั่น
ขอได้ขอได้เลยลำบากอีก
อันนี้ผมสีออยไฟ
อ๋ออันนี้คือออยไฟออยไฟคือจุดไฟ
อ๋อ
อันนี้คุณแม่คุณโองคุณแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะได้กินฝีมือแท้ๆผมคุยกับคุณแม่มาหนึ่งคืนแล้วบอกเลยว่าสุดยอดแล้วก็มีลูกมือเป็นคุณป้านะฮะเด็ดผักเด็ดอะไรนี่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 
อืม
อันนี้เด็ดผักทำอะไรครับคุณป้า
จะทำออมนี่เลยนี่
ทำออม
ทำอะไรนะพร
ออมกบเหรอ
หมกหมกปลา
หมกปลา
หมอหมกปลาเมื่อกี้เห็นในหม้อมี
อะไรลูก
อ่อมปลาดุกเอ้ยอ่อมกบ
กบ
อบกบลูกยังไม่ได้ใส่ผักนี่นี่ป้าจะเด็ดผักใส่อยู่นี่
อ๋อ
คือจะใส่ผักนะ
อ๋อ
มาช่วยกันเด็ดเร็ว
มาช่วยช่วยช่วยคุณป้าเด็ดหน่อย
มามาช่วยกัน เอานี่เอาเด็ด
อ้อมอ้อมมันใส่ผักอะไรบ้างปะ
ลูกใส่ผักนี่ไงลูกผักหอม
อันนี้ครับ
ใบมะระไงยอดมะระเคย
เดี๋ยวผม
อ๋อ
กินไหม
เดี๋ยวผมขอช่วยคุณป้าเด็ดเป็นแบบนี้ได้ไหมแบบเหมือนยูทูบเบอร์ดารา
นะ
ดาราเด็ดนิดนึงพอ
เด็ดนี่ ผมช่วยคุณป้าเด็ดนะครับ
อืมช่วย
นี่ นี่เรามาช่วยคุณป้าเด็ดกันนะครับเดี๋ยวเด็ดเสร็จเราจะไปไอ้นี่กันนะครับเราจะไป
เอาไปใส่ในหม้อกัน
ใส่ในหม้อกันนะครับนี่ครับปึ๊บ
แล้วก็ตัดภาพไปเลย
นี่แล้วผมเป็นยูทูบเบอร์ด้วยผมก็ ผมเดี๋ยวผมขอช่วยแค่นี้นะครับ
โอ้ คุณนึกว่าจะช่วยให้เสร็จเลยไม่ใช่ดีว่า
นึกว่าจะช่วยให้เสร็จเลย
เอางี้ลูกช่อง ลูกช่องคุณมีใครแบบเป็นเจ้าของร้านแก๊สไหมผมขอแก๊สหัวแก๊สสักชุดหนึ่งจะได้ไม่ต้องมาก่อไฟกันอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
แม่กูยังใช้เตาถ่านอยู่เลย
ยังไงลูกแก๊สอ่ะแต่มันไม่แรงนะ
เอาแล้วป้าเขาบอกว่าบ้านมีแก๊สแล้วเมื่อไหร่ลูกค้าจะเข้า
<laughs> เอาลูกค้าเอาลูกค้า คุณก่อไฟทำอะไรเนี่ยอันนี้
อันนี้ไว้ทำหม้อนึ่งไง
เอาหม้อนึ่ง
เอาจริงๆป่ะหัวเตาแก๊สอะมันมันไม่ดีมันพังแล้ว
ไม่เมื่อคืนมันปุบปุบปุบอยู่
ก็ต้อง อ๋อถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามากระมังหม้ออกก็ได้เดี๋ยวมาเปลี่ยนตรงนี้ให้แม่คุณแม่
อืม เดี๋ยวบ้านเสร็จบ้านบอกว่าไฮเทคแล้วเหมือนครัวผมจะเหมือนประมาณอยู่ในร้านเชฟป้อมเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมก็ไปดูคุณแม่ทำกับข้าวก่อนนะ
เดี๋ยวเวลากับมึงเยอะแล้ว
เอาเมือกปลาดุกออกอยู่
อันนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่
อ๋อล้างกับน้ำเกลือไหมครับคุณแม่
น้ำเกลือลูก
เข้าฝั่งนี้ด้วย
นี่
เดินเดินที่นี่ต้องระวังนะ
ทำไมอ่ะ
มดแดงเยอะ
เออใช่แล้วมดแดงกัดเจ็บด้วย
มันกัดมันกัดแสบเลยอะ
แม่ลืมบอกให้ซื้อสารส้มมาด้วย
แล้วเมือกมันจะหมดด้วยนะ
เมือกมันจะออกหมดเลยนี่
ฮะ โอ้โห
โอ้โหไม่กัดวะ
แล้วศัตรูตัวร้ายที่สุดคือมดนะ
นี่ไง
อุ้ย
เราไปเหยียบรังมันดิกัดแล้ว
เฮีย
มันกัดนะแม่
คุณแม่เดี๋ยวกัด
โอ้เป็นหยัง
กัดแม่เปล่า คุณแม่บอกว่าโอ้โห มดกับขาแม่เป็นเพื่อนกันเลย คุณชอบกินอะไรอาหารอีสานพื้นบ้านอย่างนี้
โอ้นี่แหละที่แม่แกงอ่อมผมชอบแกงอ่อม
แกงอ่อมเลยนะ
ผมทำแกงอ่อมอร่อยไง
เออแต่ผมเชื่อว่ะแล้วเมื่อก่อนแถวนี้เขาก็เป็นป่าเป็นนากันหมดใช่ไหม
เป็นปลาแต่ก่อนสมัยนี้ตรงนี้จะเป็นยุ้งข้าวเป็นเหล้าเขาถ้าถ้าคนอีสานเป็นเหล้าคือเวลาเขาเก็บเกี่ยว
อ๋อ
อ๋อนี่บ้านนาเราก็คือเป็นเราเรา
ข้าวแล้ว เออ ไม่บ้านนาเราก็คือแบบบ้านเรานี่แหละบ้านนา
เราเก็บ
อ๋
อ๋อ
<laughs> ไม่แต่ตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นยุ้งข้าวแล้วตั้งข้างล่างยุ้งข้าวอ่ะ
อ
ตรงเนี้ยจะเป็นคอกวัวคอกควายของตา
อ๋อ
อ่าแล้วข้างมาตรงนี้ก็จะเป็นคอกหมู
อ๋อเลี้ยงเลี้ยงพวกแบบปศุสัตว์ทั้งหลายอ่ะ
เออ ใช่ แล้วตรงนี้จะเป็นกอไผ่เนี่ยจะเป็นกอ
หมดเลย
อ่า
ไผ่ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านยายทองบ้านยายไข่แต่ว่าท่านเสียไปหมดแล้ว
แล้วคุณก็มากลับมาสร้างบ้านตรงนี้
ใช่
บอกก่อนว่าเนี่ยบ้านนี้เนี่ยคุณได้มาโดยแบบคุณเป็น
ตอนตำหมูกระทะนะ
นี่คือเป็นเด็กเสิร์ฟหมูกระทะนะ
เออ ยก
วันละเท่าไหร่
วันละร้อย
เดือนสามพัน
เออเดือนสามพัน
แต่ว่าคุณต้องอดมื้อกินมื้อเพื่อสร้างบ้านหลังนี้
ใช่
มีเทคนิคไหมเวลากว่าจะเก็บได้วันละร้อยแล้วเก็บเงินสร้างบ้านได้
ไม่รู้ว่าผมว่าผมเป็น เด็กไม่เกเรอะผมคนดีอะ
คนดีก็ต้องได้ของดีอะเนาะ
อืม
อืม ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะก็คิดดูว่าบ้านหลังนี้ใช่ป่ะสามแสนกว่าใช่ป่ะผมเงินเดือนสามพันอ่ะ ปีหนึ่งผมมีเงินสามหมื่นหกอ่ะแต่หลังนี้สามแสนห้า
ไอ้เฮียแม่งเก็บโหดนะคุณควรได้รับสิ่งดีๆว่ะเอาตรง
โหดนะ เฮ้ยวันนี้ช่างไม่มาทำงานเหรอ
เขาหยุดพอดีคนในหมู่บ้านเสียถ้ามีคนในหมู่บ้านคนใดคนหนึ่งเสียงานแต่งานทำบ้านงานทุกอย่างทุกคือเขาจะเป็นแบบ
ความเชื่อ
ความเชื่อว่ามันจะไม่ดีคือถ้าบ้านไหนมีงานศพเขาเขาจะเรียกว่างานเฮี้ยนดี เออเขาจะไม่พูดว่ามีงานศพงานอะไรเงี้ยเขาจะบอกงานเฮียนดี
อ๋อ
ก็คือเป็นงานแบบรอส่งสการศพอะไรค่อยเอา
อ่าถ้าภาคกลางก็งานขาวดำ
ค่อยมาทำทุกอย่างต่อ
ก็คือสมมุติว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนเนี่ย
อืม อืม
ทุกคนต้องหยุดหมด
หยุด
ถ้าเป็นแบบว่า original เนี่ยหยุดทำอะไรบ้าง
ถ้าผมกำลังทำบ้านเนี้ยผมต้องหยุด
อ๋อห้ามมีตอกห้าม
งานบ้านในหมู่บ้านต้องหยุด โน
ในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดหยุดหมด
ขน
ทั้งหมดหยุดห้ามเอาฟืนเข้าบ้านห้ามสระผมห้ามซักเสื้อผ้า
อันนี้คือหลักๆแต่จริงๆเห็นแม่บอกว่าห้ามเยอะกว่านี้อีก
อืม ห้ามเยอะกว่านี้
เมื่อก่อน ห้ามเยอะเลยอะแม่
แต่มันก็ตามยุคสมัยไป
อ่าใช่ใช่
อย่างคนในหมู่บ้านผมเริ่มเปลี่ยนเจนแล้วแต่ก่อนผมเด็กตานี่ก็จะแบบเดินทำงงทำงานอยู่เนี้ยทุกวันนี้ผมโตมาแกเสียเจนรุ่นเด็กที่มันจะสานต่ออ่ะมันเข้าไปอยู่ในเมืองอ่ะพอกลับมาอยู่บ้านอ่ะมันก็ไม่ได้สานต่อประเพณีอะไรแล้วแต่ว่าที่เขาถือเลยหนึ่งเลยจะไม่เอาฟืนเข้าบ้านเนี่ยฟืนพวกนี้ที่เขาไปเก็บมาแบบ
อืม ครับ อืม แปดอะไรเงี้ยใช่ป่ะ อันนี้คือที่ยังอยู่
ก่อไฟอะไร ใช่ครับจะไม่เอาเพราะเขาถือเพราะว่าถ้าเอาฟืนเข้าบ้านหมายถึงว่ามันจะถือว่าถ้าเอาฟืนเข้ามาในหมู่บ้านที่มีงานศพเขาอาจจะถือเป็นว่า
คล้ายๆกับเราเผาไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คล้ายๆเออ ใช่ประมาณนั้นในงานเนี่ยงานศพในหมู่บ้านเนี่ยห้ามทำเมนูที่มีเส้นเพราะเขา
ห้ามทำเมนูที่มีเส้น
อย่างอย่างงานบุญปกติเนี่ยจะมีขนมจีน
เออ
ถ้าเป็นงานศพเขาจะไม่มี
ไม่มีเลย
เพราะเขาจะถือว่ามันจะตายเป็นเส้นเป็นสายคนในหมู่บ้านจะ
อ๋อตาย
อ๋อ
ตายต่อๆกันอืม
ต่อเนื่องกันไป ทำไมถึงแบบอยากให้ลองรู้จักเมนูนี้ทำไมทำไม
คือสมัยก่อนคนคนอีสานเวลาแบบพวกปลาพวกอะไรเขาจะไม่ได้หาซื้อกันเขาจะจับตามนงตามนาบางทีเขาจับปลาดุกปลาช่อนได้ตัวแค่เนี้ยเขาจะไม่ต้มเขาจะไม่ทำกินหนึ่งเขามาทำเป็นป่นปลาป่นน้ำพริกเลยเนี่ยกินกับผักลวกแล้วถ้าแบบอยากกินที่มันเป็นเป็นเนื้อเป็นอะไรเนี่ยเขาจะมาหมก
อ่า
อย่างห่อหมกห่อหนึ่งที่มีห่อใบตองอ่ะมีปลาแค่ชิ้นเดียวนั้นผักล้วนสมัยก่อนมันมันแล้งมันหาอะไรกินยากพอได้อะไรมากินเขาก็ได้กินแบบอดออมไม่กินแบบปลาตัวหนึ่งบางทีก็กินสามมื้อ
อืม แล้วคุณบอกว่าในห่อหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีปลาครึ่งตัวหรือเยอะนะเป็นแว่นเดียว
ไม่ชิ้นเดียวแผ่นเดียว
แว่นเดียวเลยที่เรากินเลยเมนูที่เราได้กินกันทั้งหมดเนี่ยที่เราบอกว่าแซ่บๆกันเนี่ยนี่คือเป็นผลพวงมาจากความแห้งแล้งอัตลักษณ์แล้วก็ความแห้งแล้งที่เป็นแบบธรรมชาติของมันน่ะ
อืม
อ่าใช่
แล้วก็พอทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะมีให้กินให้ใช้อย่างจำกัดเนี่ยก็จะหาวิธีการของมัน ที่จะแบ่งที่จะถนอมเอาไว้จริงๆเหมือนทุกภาคแหละมันก็มีอัตลักษณ์ในการแบบว่าถนอมอาหารของมันนะ
อืม
ใส่ได้เอามาอีกละไม่แกอีก
นี่ครับที่เรารอมาทั้งหมดตรงนี้
เอาออกมาอีกเยอะเลย ทำไมอิ่มลูกหมกเดียวเนี่ยมันไม่อิ่มหรอก
นี่นี่
มันก็หอม
หมก
ถือมาแล้วพี่ถือมาแล้ว
มันแล้วคือกินได้นะ
พี่ถือมาแล้ว
ถ้าไม่ถ้าไม่อิ่มก็มาเอาใหม่ โอ้ยใส่อีไร อีไรหก
หอมมันหอม
อีไรมันลุกลุก้ร้อนร้อนนะลูก
โอ
โอ้
เอาชิมดูแซ่บบ่
โอ
ใส่ท้องถ้วยไหมหรือใส่ถ้วยเดียวใส่อัน
้
ใส่ถ้วยเดียวนี่แหละฮะ
เดียวใช่ไหมลูก เออเอามา
เอานี่ส่วนไปสิซิม
ร้อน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 
ร้อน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 
ร้อนมากนะ ทำไมมันจะไม่ร้อนอ่ะ
ร้อนร้อน
ต้องกาเอาเนี่ยมันซิมแต่มันบ่ทันสุกบ่ได้เนาะ
โอ้ย
อืม
ร้อนโอ้โห
เอาดูอ่ะพอแล้วไป
อ๋อเปิดมาเป็นอย่างนี้เลย
เออหอมไหมสมชื่นใจ
โอ้
ตักใส่ถ้วยไปก็ได้ลูก
เออแต่
ตักใส่ถ้วยไหม
เอาถ้วยมา
ถ้วยอยู่พุ่นลูกย่างไป
เอาใส่ถ้วยมาเอาถ้วยมาสองใบ
อันนี้คือเมนูที่เราเฝ้ารอมาครับตั้งแต่เมื่อวานที่คุณโอ๋ก็บอกว่าอยากจะจัดให้เรากินนะครับฝีมือแม่ด้วยแม่ก็ไม่ได้ทำบ่อยๆครับช่วงนี้
เอาเอาผ้าขาวมาใส่หยกไปลูกมันจะไม่ปัญหา
สุขภาพไม่ดี
ใช่ครับ
ไม่ค่อยได้ทำ
แม่รักคุณถือนี่ไป เดี๋ยวผมถือไอ้นี่
เออไปซื้อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาใหญ่ก่อนลูกเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวรอแม่ล้างไอ้ผ้าข้าวอยู่
ใช้แม่ล้างอีกแล้ว
อ๋อต้องถือแบบเป็นไอ้นี่ใช่ไหม
เออยกไปทีเดียวไงลูก
ผ้าขาว ผมไปรอนะผมรอ
เออนั่งรอ
ได้ได้
ผมเป็นอากาศอีสานไม่ไหว
เอาน้ำ น้ำแข็งมีไหมล่ะ
<laughs> ผมทนอากาศอีสานไม่ไหว <laughs> มึงโตที่นี่ <laughs> นี่
นี่มันถึงจะไม่หกอย่างนี้มันถึงจะไม่หกเอามาใส่
ไม่งั้นมันเสี่ยงไม่งั้นมันเสี่ยงมันเล็กไป
เอายก ยกไปเออมันเล็กไป
นี่
เดี๋ยวเอาน้ำไปด้วย
เอาหม้อไปตั้งคุณก็ได้ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาครับ
เออ
มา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 
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
พี่โอ่งเอาไว้นี่ไปรอแล้วครับ
เททางนี้เลย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ได้ได้
ได้นะ โอ้โห
โอ้ ย ถ้าอย่างเงี้ยเขากินเขากินกี่วันถ้าถ้าข้าวเหนียวประมาณ
วันเดียว เนี่ยถ้าตอนนี้ไม่หมดก็เย็นก็อันนี้อีกแต่ว่าก่อนกินข้าวเหนียวคือลมมันจะแห้งใช่ป่ะเราต้อง
วัน
อ่า
หยิบมาปั้นแล้วก็ปิดฝา
อ๋อครับ
อ๋อ
หยิบ
อย่างนี้ต้องหยิบมาก่อนนะ
ใช่แล้วก็ปิดฝาไว้
ปึ๊บ
อ่า
โอ้โหอันนี้ผมเฝ้ารอมาแต่ว่าคุณเฝ้ารอนี้เนี่ยฮะ
ออมกบ
นี่ครับ มันจะมีความเกาะกันของไข่ นะที่ใส่เข้าไป
ไข่เจอแจ่วจบเลย
โห
ฟินไหม
ฟินมากเค็มหอมมันไม่ได้เค็มแบบปี๊ดมันเค็มนัว นะแล้วก็นี่ครับ ยิ้มแจ๋วเข้าบ้านเพื่อนวันนี้ อือหือ อันนี้คุณก็ไม่ได้กินนานแล้วถูกป่ะอ่า หรือว่าคุณรออยู่คุณรอจิ้มอยู่อะ
ที่มันเนื้อแน่นเหมือนกันนะปลาดุกนี่นะ
แน่นแน่น
แน่นมาก
แซ่บบ่
อืม
อ้อมกบแซ่บบ่ล่ะ
แบบ
อืม เป็นขวด
ขอบคุณครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นน้ำแข็งอยู่
อืม
กินเออหอมกิน
หอมอร่อยมากเลยอ่ะ
หอม
อืมหอมก็กิน
ป้ากินยังครับกินด้วยกันมาครับ
ไปไปกินเถอะกินไป
โอ้โหแล้วเวลากินผักมันอ่ะอร่อยเข้าไปอีก
นี่ถั่วมาแล้ว
นี่ถั่วฝักยาว
ที่นี่เขาเรียกอะไรครับ
ไม่อยาก
หัวฝักยาว
ผักฝักยาว
ฝักยาวเหมือนกัน
อบอวบมันจะตำอร่อย
มึงจะบอกอีท่าไหนว่าแม่งดีจริงว่ะแล้วก็อันนี้
แต่เลยตัวนู้นสร้าง
แกงอ่อมกบ
อืม
แม่องค์
แม่บอกว่า เป็นเมนู ที่พี่โอ่งเขาชอบที่สุดเมนูหนึ่ง
ถ้ากลับบ้านต้องต้องได้กิน
ใช่ครับ แล้วดูกบที่นี่คือแบบตัวเท่าแบบ
บึ้บเลย
ฝ่ามือ แล้วเนื้อมันจะแน่นมาก
กบนามันเนื้อแน่น
อันนี้คือกบนาป่ะแม่
จ้า
กบนา
ที่ฝนตกนั่นแหละเขาไปส่อง
อืมกบนาเนี่ย เวลากินอะ เนื้อมันจะหอม
ถ้า
อืม
เออถ้าถ้ากบเลี้ยงมันจะเนื้อมันจะนิ่ม
แน่น
โหเนื้อปลาดุกอร่อยที่มาเลยวะ
ใช่ครับ โหอร่อยมากเลยว่ะ
อืม
นี่ผักมันจะมีแบบผักกระแยงผักไส้ผักกระแยงผักซีลาวต้นหอมผักไส้ก็
ผักนัวอย่างนี้ อ่า
ใบมะละเออใบมะระบวบ
มันก็คือยอดมะระมะระขี้นกอะ
ครับ
มี
อ๋อ
แล้วก็บวบ
บวบบวบก็มีบวบสดสด
บวบ ที่เรากินเนี่ยคือบวบ
เออใช่ใช่ใช่
บวบมันก็จะให้ความหวาน
อืมแล้วก็ไปตัดกับขมกับความหอมผักอื่น
อืม อืม
ปลาดุก
อืม
ของโปรดได้กินแล้วใช่ไหม
โอ้โห
เป็นยังไงหมกปลา
แซ่บ
อร่อยไหม
แซ่บแบบ
อย่าบอกใครเลย
อร่อยมากครับ
อืมกินกินให้อิ่ม
เนี่ยเวลาเจอกับแจ่วเนี่ยนะ
เออเกี๊ยวเกี๊ยวชูรสเนี่ย
อร่อยไหมเจ้า
เจ้าชูรสเจ้าชูรส
อืมแจ่วชูรส พี่โอ่งบอกว่า สเต็ปของที่นี่คือ เราบีบ ให้เป็นแบบคล้ายๆเนื้อแป้งเลยฮะ
อืม
อืม
กดจนแน่นอ่ะ
แล้วก็จิ้มลงไปในน้ำ
นี่
โอ้
นี่ของหวานอยู่ห้อยอยู่นี่
อ๋อเนี่ยของหวานอยู่นี่
แล้วลำไยที่นี่ออกออกลูกเป็นกล้วยนะฮะ
โอ้
ลำไยออกลูกเป็นกล้วย
โอ้โห
อันนี้ต้นมะม่วงวะ
อืม
ไอ้เหี้ยแม่งผสมพันธุ์กันดีท่าไหนวะเนี่ย
ต้นลำไยต้นลำไย ต้นลำไย
ช่างเขาเอามาห้อยไว้ยังไง
อ๋อ อยากให้คุณลองชิมดู
โอ้ให้เขากินมั่ง
นี่เอ้ยมามาครับ
นั่งลงดีๆหน่อย
อืม
กินข้าวเหนียวจิ้ม
เห็นลูกกินก็ดีใจแล้ว
ท้อง
นั่นแหละกินคิดหนึ่งคำหนึ่งไปเลยนะ
ท้องปลาเนี่ยโหแม่งมันดิ
อืม
กินเนื้อปลามันก็อร่อย
จิ้มเข้าไป โอ้โหเอ้ย เนื้อมันดีนะ
ไม่อาจจะน่า
คาวไหม
เนื้อไม่เหม็นคาวเลยเลย แม่ล้างหลายรอบด้วย
ไม่มีกลิ่นหรอก
แล้วดูคุณโอ่งคุณโอ่ง
ล้าง ทำ จนเมือกมันหมดเลย
โอ้โห หันลงมากินถั่วฝักยาวโอ้โหตามเข้าไปอีก
นี่จะเต่านี่จะเต่า
ลงมากินกบ
ยังกับเต่า
ลงมาใส่กบ
อืมบวบ
โอ้โห
นี่ผมผมเจอคำนี้ข้างล่างมันข้าวเหนียว
ดีว่าตอนเขาเจอเจอเขาฝนลงพอดี
กาชาปอง
กาชาปอง เว้ย
นี่ไง
อืม โอ้โห
เอามาเปิดดูเจลูกหมกปลา
มักมักเลย หมกปลานี่ผมบอกเลยว่านี่คือ เมนูที่กินกันมาช้านาน
ถือว่าเป็นอาหารคู่ของคนอีสานเลยเนาะ
ส่วนมากหมก
ใช่ไหมแม่
คู่เลยครับ
ส่วนมากหมกเขาจะไม่หมกนี่เขาหมกใส่หม้อไปเลยเขาไม่หมกใบตอง
ดูเนื้อเนี่ย อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่หมกใส่หม้อไม่ไม่หมกใส่ใบตองแล้ว
เสียเวลา
ส่วนมากถ้าคนไม่
ดู
อืม
ขยัน
เนื้อขาวจั๊วเลย
ไม่ได้กินนะหมกตอง
เนื้อโคตรดีอ่ะ
คนมักง่ายใส่หม้อ แต่ก่อนแม่ก็ซื้อปลาดุกนี้แหละมาทำหมกไปขาย
ครับอ๋อ
อืม แต่หมกใบตองมันจะได้กลิ่นใบตองความ
มันจะมีความหอมของมันใช่ไหม
อืม
อืมเพราะแม่ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยตอนนี้นะครับเขาลงมือทำให้เรากินเนี่ยสุดยอดแล้วนะ
สุดยอดแล้ว
นี่คือสุดๆแล้วอ่ะ
ไม่พวกมึงสองคนมาสุดยอดแล้ว
ลูก
แม่ก็เดินย่องย่องย่องพวกเราก็นั่งดูไปเรื่อยๆอ๋อก็ทำอย่าง
ก็ทำงี้แหละถ้าลูกมาก็ทำงี้แหละ
มาปุ๊บ
เงี้ยครับแม่
ก็ทำอย่างนี้ประจำถ้าถ้าเขามา
ก็แม่ หยิบจานให้หน่อยแม่หยิบน้ำให้หน่อย
คือเวลาแบบว่าเห็นลูกหลานกินก็
ก็ดีใจไง
สบายใจใช่ไหม
สบายใจดีใจแล้ว
ดีใจแล้ว
เดี๋ยวถ้าพ่ออยู่จะเถียงสูตร
อืม
ได้ทำให้ลูกกินนะจ๊ะ
กันแล้วนะ
อ๋อเมื่อคืนผมผมอยู่แล้วเมื่อคืนเขาทะเลาะกันเรื่องกับข้าว
คนละสูตรแล้ว อย่างต้มไก่นี่อย่างต้มไก่นี่บอกว่า
อืม
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ให้โขกเครื่อง
เมื่อคืนก็เถียงสูตรกันอยู่
<laughs> โอ้บักเท่า
คนอีสานเวลาผมเนี่ยก็เรียกกันเท่าเท่าเนี่ยมันไม่ได้คำหยาบนะมันเป็นแบบเขาเรียกแบบ เหมือนเราเรียกบีที่รักอะไรเงี้ย
ที่รัก
เธอเธอ
เออเออเออ
อ๋อเป็นคำหวาน
เท่าเท่า
อ่า
อืม
เออเขาเรียกกันอย่างนั้น
อืม
อืม
เทา
อืม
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 ก็มันเขาเรียกพ่อพ่อแม่แม่นั่นแหละ
นะพ่อแม่
อ๋อเหมือนกัน
พ่อแต่นี่ไม่ใช่พ่ออืม
แต่ที่เทา อืมน่ารักดีอ่ะ
เขาจะเรียกกันทั้งหมู่บ้านนะไม่ใช่แค่พ่อกับแม่
เอาเหรอ
คนอีสานเรียกเขาเรียกเถ่าหมดเลยเท่าเท่าอืม
อืม
คือถ้าเจอกันใช่ไหมครับ
อืม
แต่ป้าไม่เรียกตาเรียกนะเรียกตา
อืม เรียกตา
ตา
ถ้าหนูถ้าหนูเรียกเรียกเรียกกับ
อืม
แฟนอ่ะเรียกตา
เอาเหรอ ตา
เออตา
ตา
เขาแก่กว่าเราไงเขาไม่เรียก
คล้ายๆแบบเรียกถ้าเกาหลีเป็นโอป้าโอป้าอย่างเงี้ยเป็น
อืม
โอ้
เกาหลีเลยนะ
แม่ขำเลย <laughs> โอป้าโอป้า
ถ้าเป็นเกาหลีก็โอป้าเป็นแบบว่าเหมือนพี่
ตาตา
แล้วแล้วจริงๆแบบว่าถ้าเป็นหมกเนี่ยถ้าเป็นแบบว่าเมนูพื้นบ้านที่หากินยากๆมันมี เมนูอื่นอีกไหมแม่มันมันมี
ก็มีหมกหน่อไม้ก็มี
เนี่ย อืม
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ก็มีกบนี่ก็หมกได้
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นหมกเนี่ยแหละที่เป็นแบบว่าอาหารที่แบบเป็นพื้นบ้านที่แบบเป็นหลักเลย
เป็นหลัก
ไปเวลาไปหลักก็เป็นน้ำพริกอ่ะที่บ้านเนี่ย
ก็กินเขาก็กินไงแค่นี้
นี่เขากิน ถ้าบ้านนอกอ่ะเขาเป็นน้ำพริกแบบ
อืม
อ่ะเขาก็จกงี้เลย
ก็มีหมกหมกปลาอย่างนี้มีแก้วอย่างนี้ก็ก็กิน
อืม แล้วบางทีหมอหกมีปลาชิ้นนึงอ่ะเขาไม่ได้เอาช้อนตักเขาจะเอาข้าวเหนียวบี้ปลาลง
อ่า
เออเขาเขาไม่เอาช้อน
ไป
เอาเหรอ
ตักกินนะเดี๋ยวมันจะหมด
เออเพราะว่าปลามันมีชิ้นเดียวเดี๋ยวมันจะหมด
อันนี้ปลามันเยอะดิ
อ๋อ
อ๋อบี้ลง
อืม บี้เนื้อปลาลงไปแล้วน่ะ
นี่เหรอ
เออจิ้มลงไปเออไม่ต้องเอาปลาเยอะนะเดี๋ยวมันหมด
เออ อืม
แค่นี้พอ
อืม
เออ
สมมติเมื่อก่อนเนี่ยคือกินต้องกินแค่นี้พอ
เห็นป่ะพอข้าวเหนียวคุณไม่แน่นอ่ะข้าวเหนียวมันก็จะลงมาในถ้วย
เออ
อ๋อ
แล้วก็แกงบูดได้
การการที่เออการที่จะต้องบี้ข้าวเหนียวมาในถ้วยว่าหนึ่งในถ้วยนั้นเราไม่ได้กินคนเดียว
อืม
มันมีคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวข้าวมันตกลงไป
เราก็เลยต้องแบบบีบให้แน่น
อืม
เวลาเออเราต้อง
อย่างนี้
เวลาต้มต้มปลายังเอามาใส่แก้วเลย
บีบให้มันแน่น
อืม
ไอ้ชิ้นปลานะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ต้องบีบข้าวเหนียวให้แน่น
อืม
อ๋อนี่ไง
เป็นวิธีการของเขา
นี่ไงวิธีการ
อืม
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้กินปลาเยอะอย่างนี้นะ
ไม่
เขากินผัก
เขากินผัก
อืมเขากินผักเยอะ
แล้วพี่ลองกินผักดูนะ เครื่องปรุงอ่ะมันจะเกาะผักเว้ย
อ่า
น้ำที่ออกมามันจะจืด จืดจืด
อืม
แบบไม่ได้เค็มขนาดแต่ว่าความเค็มมันอยู่ที่ผักหวาน
อืมผมว่า รสชาติทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะหอมเค็มหวานอะไรทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ผักหมดเลย
อืม
อืม
น้ำมันเนี่ยแค่ส่วนหนึ่ง
หวานบวบเนี่ยหวานหวานหวานผักเนี่ยแหละผักต้นต้นหอมต้นอะไรแหละ
น้อย
มือนี้เฉียบเลย
มือนี้เฉียบเลยว่ะ
แกงอ่อมกับชนิดผักบางทีเขาจะไม่ใส่ทุกผักนะ
อ๋อเหรอ
อย่างอ่อมไก่อ่อมเนื้อเนี่ยเขาจะไม่ใส่ผักไอ้ยอดไอ้มะระขี้นกนะ
เออเขาไม่
เขาจะใส่เฉพาะอ่อมกบ
อ๋อเหรอ
เพราะอะไรครับ
ให้มันมีความขมขึ้นมานิดหนึ่งไม่รู้
หรือว่าไปมันมันจะมีบางกลิ่นของกบ
อืม ใช่
ไหม
เนื้อก็ใส่ได้
ใส่ได้แต่ว่าบางคนแต่ว่าถ้าอ่อมกบถ้าออกขมๆของผักเนี่ยมัน
ไก่ก็ใส่ได้
ครับ
จะอร่อย
ส่วนมากเวลาอ่อมกบเขาจะหายอดมะระนี่แหละใส่ด้วย
อืม
เอาเหรอครับ
อืม
อืม
แล้วอ่อมเนื้อเขาจะไม่ใส่ข้าวเบือที่ทำให้น้ำมันเหนียว
ข้าวเบื่อคือ
อืม
ไม่ใส่
เหมือนแป้งมันอะ
อืม
แต่ทำจากข้าวเหนียว
มือเปิดวะถือกันดิหม้อไหม้หม้อไหม้
อ๋อ
ไปดูที่ลูกไปเดี๋ยวมันไหม้ไม่อร่อย
ไอ้ข้าวเปลือกคือยังไงนะจานหลง
เอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำ
ก็เอาข้าวเหนียวนี่แหละไปจีอันนี้ไอ้ที่ใส่อ่อมกบนะ
อืม
อ๋อครับ
เหมือนเราซื้อเขากีเลย
แต่ถ้าแกงหน่อไม้ต้องเอาข้าวข้าวเหนียวไปแช่ข้าวเหนียวข้าวสารน่ะ
อืม
อ๋อครับ
แต่ถ้าเขาเป็นอ่อมกบเอาเนี่ย
เอานี่ไปย่างไฟ
บีบีแล้วไปย่างไฟ
ครับ
ให้มันกรอบๆแล้วก็มาตำ
ให้มันกรอบแล้วมาแล้วมาตำแล้วน้ำมันจะแบบ
เอาน้ำใส่ลูกเอา
อ๋อ
ข้น
น้ำใส่
ครับ
ๆที่ทำเสร็จใหม่ๆตอนที่พี่ชิมอ่ะ
ยกหม้อยกหัวลงมาก่อน
เนี่ยเห็นว่าน้ำมันจะ
อืม
นี่แหละ
ใช่ใช่มันจะข้นมันจะข้นอ๋อคือมันมาจากอันนี้
มีมีความเป็นหนืดเนี่ย
มันก็หอมไง
อืม
ปิดจ็อบสวยๆนะวันนี้นะ
สุดยอดคุณแม่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่แบบว่า
ไม่เป็นไรลูก
ลงมือลงแรงให้ทำขอบคุณป้ามากเลยครับขอบคุณป้ามากแล้วขอบคุณคุณโอ่งด้วยนะ
สวัสดีครับครับ ครับ
เหนื่อยก็ดีใจแล้วที่ลูกๆ
ขอบคุณครับ
ดีไง
กินน่ะ
ขอขอบคุณโอ่งมากอืม
อืม
ขอบคุณนะครับพี่องค์อ่าโอเคโอเค
โอ้ย
เลี้ยงงี้แหละถึงได้อ้วนอย่างนี้เห็นไหม
อยากจะยันแม่งสักทีนะ
นี่เห็นไหม
รุ่นใหญ่
ซัก
อยาก
จริง
อยากจะยันแม่งจริงๆเลย
เอาน้ำลงให้ทงนายัง เดี๋ยวผมทางมันมาวันจันทร์พุ่นละ
โอ้ยหอดมือกับมาแน่
เอาแล้วครับผมว่าวันนี้เป็นการเติมเต็มของ
เดี๋ยวลงกับถัง
กินข้าวบ้านเพื่อนดูครับ
ๆครับ
ทิ้ง
ของข่อยได้บ่มื้อนี้
feel ได้ feel ดีนะ
ปิด
แต่ว่า
ปิดด้วยบรรยากาศการซื้อน้ำเป็นไง
มื้อ มื้อข่อยมานี่มันยังจะถังบ่น่ะโกมื้อเช้าไปวัดว่า
เป็นไงดู
อันนี้คือแบบเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของเขา
ไปเอาโลดว่าจังซี่
นี่คือวิถีชีวิตที่แบบว่า
ก็จะว่ามีบ่มีแล้วอยู่เด้อนี่ข่อยบ่ทันหือออกเนี่ย
เราตามหาโอ้เป็นไง
โอ้ยกูตายแล้วลูกคนน้ำออกของข่อย
ด้วย จะฟังใครด้วย
มันก็บ่กล้าจีบลงให้
นี่ถ้าเขาไม่กลับมาดูบ้านที่เขากำลังทำอยู่แล้วก็
เราก็ไม่ได้มานะ
มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้หลอกเรามานะ
ข่อยว่าสิบอกอีพ่อนโทรอยู่ว่างั้น
ใช่ เอา
ไป
มันไหนสองถัง
ขอบคุณแม่อีกทีครับขอบคุณแม่อีกทีขอบคุณป้าอีกทีครับผมขัอบคุณพี่โอ่งนะครับแล้ว
คร บ
ขอบคุณครับพี่
ก็ถ้า
อร่อยมาก
เพื่อนๆหรือว่าคนอื่นเนี่ยมีแบบว่ากับข้าวบ้านที่น่ากินอย่างนี้หรือว่ามีอะไรอยากเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับกับข้าวให้แม่ทำให้ป้าทำตัวเองอยากจะทำอะไรเงี้ย
อืม
เอาเม้นกันมานะครับเป็นวิถีของบ้านตัวเองอะเป็นวิถีของไอ้นี่ก็ได้แบบว่าบ้านตัวเองก็ได้ไม่ต้องแบบว่า
วิถี
เป็นบ้านนอกหรือว่าต่างจังหวัดอย่างนี้ก็ได้เลยเพราะว่าบางคนไม่ได้อยู่ไง
อืม
นะครับผมก็เม้นต์กันเข้ามานะครับ
เอาอยู่บ่มกว่ะ
พาเราไปหน่อย
ครับ
เนี่ยเห็นพิถีชีวิตเห็น
เอาอยู่บ่มกว่ะ
เนี่ยกับข้าวอย่างนี้สุดยอดไปครับผม
แล้ว
ไป
พี่โอ่งสารคามครับ
อยากกินอยากกินอยากกินกับข้าวอะไรอะไรต้องไปบ้านพี่โอ่ง
<laughs>